สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
แป๊บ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 ช่วงนี้ฟ้าฝนคะนองครับ
แป๊บเดียว
มีเหตุการณ์ฟ้าแลบเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวคนนู้นจะแต่งงาน เดี๋ยวคนนี้จะกลายเป็นคุณพ่อ เดี๋ยวคนนั้นจะกลายเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวคนนั้นคบกันอยู่ดีๆแป๊บเดียวอ้าวแต่งงานกันงงไปหมดเลยอ่ะดูสิ
อ่ะเพื่อความไม่อีลุงตุงนังเราได้สรุปมาแล้วว่าเหตุการณ์ฟ้าแลบที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
สงสัยคนในยุคนี้คงจะไม่รู้จักคำโบราณโบราณที่ว่าสายบัวรอเกอร์หรือรอเกอร์เหมือนสายบัวซะแล้วละค่ะก็แม้โลกยุคโซเชียลทุกอย่างมันไวปลื้ดปลาดไปซะหมดไม่เว้นแม้แต่เรื่องความรักไม่ต้องคบกันนานถ้าใช่ก็แต่งงานมันซะเลยไอ้ยะก็เพราะว่าเป็นแบบนี้นั่นเองก็เลยทำให้มีคู่รัก แต่บางคู่ก็ไม่แน่ใจว่ารักหรือเปล่านะคะต่างก็พร้อมใจกันออกมา grand opening แบบช็อกวงการไม่รู้ว่าไป spark กันตอนไหนมารู้อีกทีก็ประกาศแต่งงานซะและบางคนประกาศว่ามีลูกเอาดื้อๆซะอย่างนั้นเคลียร์ไปอีกว่าแต่จะมีคู่รักซุปตาคู่ไหนออกมาเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงกันบ้างตามมาเลยค่ะคู่แรกไม่เมาไม่ได้เด็ดขาดสำหรับคู่ของสาวทาทา ยังกับสามีนามว่าพี่หมอ ฉัตรอดุลย์ถึงแม้ว่าคู่นี้จะเคยคบกันในฐานะคู่รักมาก่อนแต่ก็มีอันต้องแคล้วคลาดต่างฝ่ายต่างไปพบรักใหม่เผลอแป๊บเดียวก็มีภาพพรีเวดดิ้งของคู่นี้ออกมาพร้อมกับข่าวลือว่าสาวทาทาจะแต่งงาน oh my god ที่น่าตกใจไม่ได้อยู่ที่สาวทาทาจะแต่งงานรวดเร็วปานจรวดแบบนี้หรอกนะแต่ที่ตกกระจายจนเกือบหายใจไม่ทันเนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้ว่าคู่นี้เขาแอบไปปลูกต้นรักกันตอนไหนทำไมไม่เห็นมีใครรู้เรื่องมาก่อนเลย แบบนี้เสียชื่อชาวเผือกกันพอดีแต่ยังไงก็ดีใจด้วยก็แล้วกันนะคะ
ก็ไม่ได้เรียกว่าแต่งฟ้าแลบนะคะ คือเราสองคนตัดสินใจว่า เราอยากจะแต่งกันสองคนโดยมี minister คนหนึ่งแล้วก็อยากจะแถลงข่าวให้ ประชาชนชาวไทย แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทราบเป็นคนแรก เราแต่งกันไปเมื่อวันที่ 22 ก็คือเมื่อ 2 วันที่แล้ว ก็วันนี้ก็ มาบอกพี่ๆเรื่องข่าวดีว่าแต่งงานแล้วนะคะ
มาต่อกันที่หนุ่มหล่อเสียงดีดีไมค์ พิรัชต์กับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินีกันบ้างคู่นี้หนักเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีข่าวผัวพันกันตั้งแต่ปี 54 แล้วก็เงียบหายไป นี่ก็ล่วงเลยมาร่วม3 ปีแล้วนะคะใครจะไปรู้แล้วว่าสองคนนี้เขาแอบไปหวีดหวานกัน2 ต่อ 2อยู่บ่อยๆแต่แล้วด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยประคองความรักกันไปไม่ตลอดรอดฟังในที่สุดก็เลิกรากันไปก่อนที่ฝ่ายของนางแบบสาวซาร่าจะออกมาประกาศว่ามีลูกแล้วและพ่อของเด็กก็คือหนุ่มไม้นั่นเองค่ะช็อกแป๊บถึงแม้ว่าหนุ่มไม้กับสาวซาร่าจะเลิกกันไปแต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่ของการเป็นพ่อและแม่ที่ดีน่ารักแบบนี้ปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ คนสุดท้ายเพิ่งควงกันออกมาประกาศแต่งงานสดๆร้อนๆนี่ควันยังลอยขโมงอยู่เลยนะคะหลังจากที่สาวพิงกี้สาวิกาผิดหวังกับรักมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันหยดน้ำตาล่าสุดท้องฟ้าก็สดใสแล้วล่ะค่ะได้ฤกษ์งามยามดีประกาศแต่งแฟนหนุ่มมหาเศรษฐีเพชรชวลิตธำรงแบบฟ้าแลบแลบแลบว่าแต่แอบไปคบกันตอนไหนแอบกระซิบบ้างสิจ๊ะติ่งเผือกเขาอยากรู้ค่ะ
เป็นอย่างตามข่าวแล้วครับก็ไม่ปฏิเสธอะไรครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับเลิกตอนนี้ได้หรือยังคะ
ก็เบื้องต้นน่าจะเป็น อย่างที่สื่อต่างๆได้ออกไปนะครับ
คือ 12 กันยา
ก็ตามที่สื่อออกไปคือถูกต้องแล้วครับ
อ่า12 กันยาเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างแต่ละคู่ในเซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอุ้ยข่าวหน้าจะมีซุปตาคนไหนมาทำให้หัวใจวายอีกแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะวันนี้ขอตัวไปทำหน้าที่เผือกก่อนเดี๋ยวจะพลาดอะไรแล้วจะตกงานซะเปล่าๆบาย
เห็นไหมแป๊บแป๊บเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันแล้วก็มีข่าวดีเลยอ่ะ
คุณพิงกี้นะครับส่วนคุณไมค์ก็เป็นมีข่าวดีอีกหนึ่งคนเป็นคุณพ่อคนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคุณทาทา
คุณทาทา
แต่งงานไปอีกหนึ่งคนมีความสุข happy กันทุกคนนะครับตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันกับภารกิจซุปตาในรายการ
ค่ะ
Bright Star at Noon ครับ
คือผมเนี่ยจะเป็นคน กับแม่หรือว่ากับญาติพี่น้องเนี่ยจะไม่ค่อยได้หวานเท่าไหร่คือจะ นานๆก็จะบอกทีอย่างเงี้ยแต่วันแม่อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เจอแม่ก็จะโทรไป แล้วก็คุยกับแม่นานๆ สุดท้ายก็บอกว่าเออผมรักแม่นะครับอะไรเงี้ยครับ ครับผมก็ วันแม่ปีนี้นะครับก็อยากให้แม่ๆทุกคนนะครับ แม่เนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ารักลูกที่สุดในหัวใจอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ มีความสุขในการที่ เรียกว่าเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็อยากให้แม่ทุกคนเนี่ยหาความสุขให้ตัวเองด้วยเพราะว่า ผมเห็นแม่บางคนเนี่ย ทุ่มเทเพื่อลูกทุ่มเทเพื่อ ครอบครัวนะครับจนลืมความสุขตัวเองบางทีก็ อยากให้หาความสุขให้กับตัวเองบ้างนิดหน่อยจะได้ไม่เครียดนะฮะแล้วก็อยากให้แม่ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ มีความรักได้ความรักจากลูกแล้วก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดีครับ